สวัสดีครับเกียร์ทาง007นะครับ จะพาไปดู ของที่สั่งทางออนไลน์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากสั่งนะครับ ก็คือ แบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปคือแบตเตอรี่แห้งนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น GS นะครับ GS รุ่น MF 190R นะครับตัวนี้ใส่กับ Big M นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า สภาพเป็นอย่างไรนะครับ คุ้มไหมกับการสั่งทางออนไลน์นะครับตัวนี้ กับ ราคาส่วนลดประมาณ 400-500 บาทนะครับ ถ้าเป็นแถวบ้านผม มีการใส่กระดาษนะครับ อัดเข้าไปอีก นะครับ เพื่อให้เกิด ความแน่นหนานะครับป้องกันการ โยกนะครับ นี่ครับ ล็อกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ จะหนักนิดนึงครับ ลูกนี้น้ำหนักประมาณเกือบ20 โลนะครับลูกนี้ กล่องชั้นนอกก็ออกมาแล้วนะครับ ทางร้านเขา โอ้โหเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ใส่กล่องมา2ชั้นเลยนะครับตัวนี้ ไม่หวงกล่องเลยนะครับ ข้างในเนี่ย อัดมา2ชั้นเลยครับตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยนะครับสำหรับร้านนี้ ข้างในมี นี่ครับ ของ พลาสติกหุ้มอย่างดีนะครับกันกระแทกอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอ้โห พลาสติกกันกระแทกข้างในก็ใส่2ชั้นอีกนะครับ ก็ห่อมาอีก2ชั้นเลยนะครับข้างใน โอ้เรื่องการแพ็กเกจร้านนี้เนี่ย ต้องถือว่า สุดๆตั้งแต่ที่เคยเห็นมาเลยครับ ไม่มีร้านไหนเขาใส่กล่องมา2ชั้นขนาดนี้นะครับ ต้องถือว่า ต้องยอมเขาเลยครับ เนี่ย ด้านในเขาก็จะมีพลาสติกหุ้มกล่องของเขาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็มี ของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็น ประแจเบอร์10นะครับแหวนกับปักตาย โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ลูกนี้ผมสั่งมาในราคา 2,470 บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าขนส่งอีก190 บาทนะครับ ในส่วนลด ในส่วนของราคานี่อาจจะไม่แน่นอนนะครับเราต้องดูที่ แต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ เราต้องเช็คดูก่อนซื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปรียบเทียบกับร้านแถวบ้านนะครับตัวนี้ว่า คุ้มไหมที่เราจะสั่งทางออนไลน์นะครับอันนี้คือผมรอรับ ผมสั่งวันที่ 27 นะครับ ได้วันนี้วันที่ 29 นะครับตัวนี้ ก็คือ 27 28 29 ก็คือ 3 วันนี้ครับตัวนี้ มีสภาพ เอี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ขนส่งเนี่ยเป็นแฟลตนะครับที่ส่งมาตัวนี้ ก็พนักงานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีการ ขนส่งที่สุภาพเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ ไม่แทบไม่มีร่องรอยนะครับ ที่เราดูจากสภาพกล่องภายนอกนี่ครับ เนี่ย ไม่ตามมุมตามอะไรก็ไม่มีรอยบุบเลยนะครับ ถือว่า เยี่ยมมากเลยนะครับตอนนี้ เนี่ย ไปดู นี่ฮะ มีใบรับประกันนะครับ จาก GS 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ เราสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับตัวนี้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราซื้อออนไลน์อย่างนี้เนี่ย แบตลูกเก่าเราจะทำยังไงนะครับ จะไป turn ได้ไหมนะครับ กรณีถ้าเป็นแบตลูกเก่าของผมเนี่ยผมจะใช้ประโยชน์ต่ออีกนะครับคือเอาไปใช้สำหรับงานโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อเก็บไฟต่อได้อีก นะฮะ การใช้จากรถยนต์นี่อาจจะ คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีแล้วแต่ว่าถ้าใช้กับโซลาร์เซลล์อย่างนี้ยังพอได้นะครับอีกสักปี2ปีนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาไปขายที่ร้านขายของเก่านะครับตัวนี้ แบตตัวนี้นะฮะ ต้องบอกว่า ได้ราคาดีกว่า turn ให้ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาลองเช็คโวลต์กันดูนะครับว่า จะมีกี่โวลต์นะครับตัวนี้ไฟตัวนี้ นี่ครับ 12.66 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตลูกเก่าของผมนะครับตัวนี้ เป็น GS แบตกึ่งแห้งเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็ใช้มาก็ได้หลายปีแล้วครับแล้วก็เริ่ม การสตาร์ทเริ่มรู้สึกจะมีปัญหาแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะถอดออกแล้วก็เอาไปใช้เก็บไฟงานโซลาร์เซลล์ผมต่อนะครับอีกน่าจะได้อีกหลายปีนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น MFX นะครับ 180R นะครับสำหรับใส่ ขั้วบวกจะอยู่ด้านขวานะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนเองได้สบายนะครับ นี่ก็เปลี่ยนลูกใหม่เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ ขันตัวนี้เนี่ยตัวล็อกตัวแบตนี้ฮะ อย่าขันแน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่าแบตเขาอาจจะแตกได้นะครับตัวนี้ขันแค่พอตึงมือแล้วก็ลองโยกๆดูนะครับ มันแน่นแล้วไม่หลวมไม่น่าจะหลุดแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เวลาใส่ขั้วนะครับ พยายามให้แน่นที่สุดนะครับตัวนี้ เราจะหมุนบิด นะครับ ดันไปดันมาซ้ายขวานะครับ ให้แน่นครับ พยายามให้แน่นนะครับจากนั้นค่อย ขันตัวน็อตเข้าไปนะครับตัวน็อตนี่มันก็ ขันได้ไม่มากหรอกครับเพราะว่า มันเป็นตะกั่วนะครับหัวมันตรงนี้เป็นอลูมิเนียมตะกั่ว แล้วก็ขันพอประมาณแค่นั้นนะครับ แล้วก็ลองจับ โยกดูหน่อย แน่นดีก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าไฟจะติดดีไหม โอเคครับ ถือว่าเรียบร้อยสำหรับการสั่งแบตเตอรี่ออนไลน์นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับไฟแรงโอเคดีครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้ว มีประโยชน์แล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณได้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิป นำเสนอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ลูกเดิมก็ ถอดจากรถก็มาใช้งานต่อแล้วครับสำหรับระบบโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ มาแทนลูกเดิมซึ่งใช้มาหลายปีมาก นี่ครับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ดู